สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการประกันทันข่าวจาก Wealth Insured นะคะ ก่อนอื่นก็อยากให้คุณผู้ชมได้กดติดตามนะคะ Subscribe Wealth Insured นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการข้อมูลข่าวสารที่ทันฉับไวเกี่ยวกับเรื่องประกันทุกเรื่องนะคะ ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วแอดเป็นเพื่อนนะคะตาม คิว อาร์ Code ด้านล่างที่เห็นนะคะ วันนี้เป็น อี พี แรกนะคะ เป็นเทปแรกที่เข้ามาสนทนาพูดคุยกับคุณผู้ชมผู้ฟังนะคะ ก็อยากจะแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ ว่าดิฉันก็คือเอ่อ นางสาวรฐาหลายสิทธาภักดิ์นะคะ เรียกสั้นๆว่าหน่อยรฐาละกันนะคะ วันนี้คงไม่มีเรื่องใดที่ฮอตฮิตมากไปกว่าเรื่องการเคลมประกันโควิดนะคะ วันนี้คือวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ได้มีประกาศจากทางคปภ.นะฮะ และทางสมาคม <coughs> สมาคมประกันชีวิต <coughs> ได้ออกประกาศนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องการเคลมสินไหมของประกันโควิด สำหรับลูกค้าที่ได้ทำประกันโควิด หรือได้ทำประกันชีวิตประกันสุขภาพ ถ้าเกิดติดโควิดแล้วแล้วก็ ตอนนี้ก็อาจจะเคลมยากขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมีเงื่อนไข ห้า ข้อนะคะ ที่ทางคปภ.หรือทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับการดูแลเรื่องการประกันชีวิตและประกันภัยของประเทศไทยนะคะ ได้กำหนดหลักเกณฑ์ไว้ ห้า ข้อก็คือ เมื่อมีอาการไข้สูงกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลานานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ข้อสองก็คือหายใจเร็วกว่า ยี่สิบห้า ครั้งต่อนาทีสำหรับผู้ใหญ่นะฮะ ข้อสามก็คือมีค่าออกซิเจนนะฮะ ค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยน้อยกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ข้อสี่ก็คือ มีโรคประจำตัวที่มีการเปลี่ยนแปลง หรือจำเป็นต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ตามดุลยพินิจของแพทย์ นะคะ สำหรับข้อห้าก็คือ เกี่ยวกับเด็กนะคะสำหรับเด็กเนี่ย ถ้าหากมีอาการหายใจ แล้วก็มีอาการ มีอาการหายใจที่ <coughs> ผิดปกตินะฮะสั่น และซึมลงดื่มนมหรือทานอาหารน้อยลง ถ้ามีปัญหาหนึ่งในห้าข้อ ก็สามารถเคลมประกันได้นะคะเนื่องจากสถานการณ์ที่ผ่านมาโควิด บ้านเราเนี่ย ติดกันมากขึ้นและมีการเคลมมากขึ้นจนนำไปสู่ การปิด บริษัทประกันไปแล้วนะคะถึงสองแห่ง แล้วก็ยังมีอีกสองแห่งที่กำลังขอคปภ.ที่จะ คืนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันภัย นั่นก็เป็นสาเหตุของการเคลม อัตราเคลมมากกว่าเบี้ยรับนะคะซึ่งเป็นโปรดักต์เดียวที่ สร้าง แรงสั่นสะเทือนให้กับวงการประกันพอสมควรนะฮะ แล้วในกฎเกณฑ์ที่ทางคปภ.ก็ดีหรือทางสมาคมประกันชีวิตได้ออกมาเนี่ย ตรงนี้ เพราะเนื่องจากเห็นว่า โรคโควิดนะคะหรือ ไวรัส โคโรนา สิบเก้า เนี่ย น่าจะเป็น โรคประจำถิ่นนะคะ และ สายพันธุ์โอไมครอนเนี่ย ก็เป็นสายพันธุ์ที่ ความรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้า ซึ่งอัตราการเสียชีวิตก็น้อย น้อยกว่านะคะหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามีการฉีดวัคซีนกัน พอสมควรแล้วนะคะ ทีนี้คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็อาจจะมีความเสี่ยง มากกว่า คนที่ฉีดไปแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้พวกเราระมัดระวัง และดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ และในอีกกรณีหนึ่งนะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือเรื่องของ การเคลมสินไหมนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลเนี่ย โดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ประกาศ ว่าตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปเนี่ย จะยกเลิก เรื่อง การเจ็บป่วยโควิดเนี่ยเป็นเรื่องของฉุกเฉินนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครป่วยด้วยโควิดแล้วไปรักษาในโรงพยาบาลเอกชน ก็อาจจะต้อง จ่ายค่ารักษาพยาบาลเองหรือแม้แต่เข้า hospital ก็ตามนะคะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลไม่ได้ดูแลนะคะรัฐบาลก็ดูแลเพียงแต่ท่านจะต้องใช้สิทธิ์ของท่านเองเช่น ประกันสังคม สิทธิข้าราชการหรือสปสชหรือสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะคะท่านก็ไปเข้าโรงพยาบาลที่ท่านได้สังกัดเอาไว้ นะคะหรือแม้แต่ท่านใดที่ มีประกันสุขภาพส่วนตัวก็ใช้สิทธิ์ตรงนั้นได้ซึ่งตรงนี้ต้องขอ แนะนำกันนิดนึงว่า ความจริงเนี่ยตอนนี้ก็คือหลายโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย จะรับก็ต่อเมื่อเนี่ยนะคะ ถ้าท่านมีประกันสุขภาพเหมาจ่ายหนึ่งล้านขึ้นไปนะคะเขาถึงจะรับนะคะ เพราะฉะนั้นห้องเนี่ยก็จะว่างเตียงก็ไม่เต็มถ้าเกิดท่านมีประกันสุขภาพเหมาจ่ายหนึ่งล้านขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่มีหรือมีไม่ถึงเนี่ยโรงพยาบาลหลายที่นะคะเท่าที่ได้ติดต่อ ลูกค้าที่ติดโควิดเนี่ยเข้าไปรักษาเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขว่าให้วางเงินอย่างน้อยก็สักแสนห้านะคะบางที่ก็หกหมื่นบางที่ก็ล้านหนึ่ง แล้วแต่นะคะแล้วแต่ขนาด ความหรูหราของแต่ละโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านใดที่ยัง ไม่มีประกันสุขภาพหรือ มีอาจจะไม่อัปเดตนะคะเคยทำเมื่อห้าปีสิบปีที่แล้วหรือยี่สิบปีที่แล้วก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้ทบทวนแผนประกันสุขภาพของท่านด้วยนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งจำเป็น ทีนี้รายละเอียดถ้าท่านใดสนใจนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีบริษัทประกันหลายแห่งนะคะที่ดิฉันก็ได้ดูแล อยู่เนี่ยก็สามารถติดตามหรือว่าติดต่อ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะโดยสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่หน้าจอนี้นะคะพูดคุยกันเข้ามาได้แล้วก็อาจจะคอมเมนต์นะคะ เงื่อนไข ต่างๆที่ทางคปภ.หรือทางกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอ จบนะคะใน คอลัมน์ช่วงประกันทันข่าวนะคะ แล้วพบกันใหม่ ใน วันพรุ่งนี้นะคะ แล้วพบกันใครสนใจเรื่องใดคอมเมนต์มาได้นะคะว่าอยากรู้เรื่องประกันเรื่องใดไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพ ประกันรถยนต์ประกันบ้านคอนโด ประกันร้านทองประกันปั๊มน้ำมัน หลายๆเรื่องประกันนะคะติดต่อพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะใน อี พี ถัดไปนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อ้อมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยที่ได้เคยทำประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพหรือประกันใดๆก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้ก็คือทางคปภ.ได้ฝากมานะคะ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวก็คือ ท่านบางท่านอาจจะกรมธรรม์หายไปแล้วหาไม่เจอ เอ๊ะเราซื้อประกันโควิดกับ ร้านสะดวกซื้อหรือซื้อกับออนไลน์เอ่อบางทีก็ได้รับกรมธรรม์ผ่านลิงก์ลิงก์ในมือถือลบไปแล้วหาไม่เจอจำไม่ได้ว่าซื้อไว้ที่ไหน ก็แอดไลน์ของทางคปภ.นะคะโดยแอดที่ ไลน์ แอด โอ ไอ ซี Connect นะคะ นะคะ ตามภาพนี้เลยนะคะ ไลน์ แอด นะคะมีคำว่า at at sign นะคะ โอ ไอ ซี แล้วก็ connect นะคะ C O N N E C T นะคะย้ำอีกทีนะคะ ไลน์ แอด นะ โอ ไอ ซี C O N N E C T นะคะแล้วเข้าท่านก็เข้าไปใส่เลขบัตรประชาชนนะคะ ของตัวท่านเอง นะคะ ขอให้ทำในมือถือของท่านนะคะ อย่าไปทำให้คนอื่นนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย การบันทึก ในทะเบียนของที่ทางคปภ.เนี่ย เขาจะอาจจะบันทึกไว้ว่ามือถือนี้กับเลขบัตรนี้อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะ ทำให้ คุณพ่อคุณแม่หรือทำให้เพื่อนทำให้ญาติ อาจจะทำแล้วหาไม่เจอเพราะฉะนั้นลองลองทำของใครของมันลองดูก่อนนะคะ ซึ่งซึ่งช่องทางนี้ก็เป็นช่องทางที่ทันสมัยที่สุดละ ที่ท่านสามารถที่จะหากรมธรรม์ของท่านได้เจอว่าท่านทำที่ไหน ไว้เท่าไหร่ยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นช่องทางที่สะดวกที่สุดนะคะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ